ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขนาดเลยมื้อนี้ลมแห้งค่ะน้องจุนย่านลมไหมลูก สงสัยจะย่านลมอยู่คอซะแช กว่าเด้อบิมโบ ย่านลมค่ะย่านลมทาพ่อเขา เป็นนะหักขึ้นกันนี่ แม่ไปกระทาแม่พ่อไปกระทาพ่อ เฮ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งจะข้าวกันนะ เบิ่งความซีเรียสของน้องจุนกัน <laughs> ไหนน้องจุนครับพนะยืนรอปะค่ะถ้ายืนหนูขึ้นรูปรอเถอะลูก ไปไปได้เลยสูบมันดีล้ามป่อลมแรงแรงลูกลมแรงเนาะน้องจุนเนาะ ไหนเดี๋ยวจุนเขาถามพ่อเขาอะ ปั่นจักรยานทั้งยางไปปะอ๋อเขาไปกับพี่เขาเจ้าเนอะลูกน้องจุนมาขึ้นตรงนี้ให้แม่ดูหน่อยลูก โอ้ยล่อค่ะล่อคนนะ ว่ามันรถโอ้ยมันหักเจ้าของขึ้นยังได้มาได้อค่ะเนาะ ถ้าแม่ไปกระทาแม่พ่อไปกระทาพ่อค่ะนะ ตายแล้วเฮ็ดจังใดเท่านี้ เฮ็ดจังใดเท่านี้ลูกไส้หน่อยฮึบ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 อยู่ลูกไส้เฮ้ยกิ๊กก็โอ้ย โอ้ยไว้สู้ไว้สู้กันไหมมันสิขึ้นเต็กบราโวกระโดดขึ้น ไปดีกว่าก็ยางจังหน่อยลูก กิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้ยก่อนลูกแม่เว้นนี่เว้นนี่เนาะเนาะสู้ สู้สู้สู้เดี๋ยวสิขึ้นอีกว่านะสู้มามาสู้มามาเอ้ยกินหอดหิวเขา ไปฟาร์มแม่ ฟาร์มแม่หมูน้อยรอลูกเรือหน่อย ลมแห้งไวๆอยู่ขึ้นหนาหนาวบ้านเฮาน่ะหนาหนาวเดือนกำลังเปลี่ยนหน้านั่นน่ะ <laughs> ลมกำลังเข้าก็เรียกไอ้หยังก่อนลมเข้าเนี่ยลมหนาหนาวกำลังไวๆเข้ามา จริงๆยังไม่ถึงเลยแต่ทำไมมันเข้ามาเร็วจังลูกจะไม่หนาวเหรอปีนี้ลูก น้องจุนจะไม่หนาวเหรอลูก ยังไม่ได้เย็บเสื้อให้หนูเลยเสื้อหนูขาดหลายตัวแล้ว ตายแล้วล่ะค่ะเลี้ยงดีก็ต้องเบิ่งให้มันดีเนาะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างบ่ได้เด้อเลี้ยงดีแล้วก็ต้องเลี้ยงดีให้มันตลอด เพราะแม่นหมาจรจัดเด้ ถ้าจรจัดแล้วมันก็สิดูแลเจ้าของเป็นค่ะต่อสู่ธรรมชาติของความลำบาก พวกบ่เคยลำบากนี่แล้วเลย โอ้คือรอแถวลูกไส้เพื่อใดมานี่ฮะน้องจุนครับทำไมรอจังเลยครับวันนี้ ท่ายืนสิท่ายืนสิ โอ้คือมานี่หูเพอเวอร์เลยลูก แล้วพี่แดงอยู่ไหน เดี๋ยวแม่พาไปดูดอกไม้ดอกกุหลาบแป๊บหนึ่ง คุณน่ะลมแห้งเนาะค่ะเนาะวือวือเลยเบิ่งกันนะแต่ว่าเย็นเย็นบ่ฮ้อนมานี่ บอกเดือกอะ <laughs> เหี่ยวเฉาไปตาม ความร้อนของแดดค่ะ ดอกกุหลาบกำลังขึ้นแต่พาเบิ่งดอกกุหลาบจะเข้าเนาะ ดอกกุหลาบแดงก็ ออกมาดอกเดียวโอ้ยแต่สงสารเนาะคำแพง กล้องเนาะ เบิ่งไกลกับตาลายเบิ่งไกลกับบ่ชัด <laughs> นี่หอนหน่วยน้ำเด้อค่ะเนาะหน่วยดอกกุหลาบอยู่ไหนอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ลูกมัน จริงๆเขาเอาไปดองอย่างก็ดองน้ำมันเฮ็ดน้ำมันดอกกุหลาบก็ได้พันนี่โอเคอยู่ หน่วยมันสี หน่อยๆค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดไปหาซื้อเอาเนาะมันยากค่ะ กระดอกกุหลาบ โอ้ยมันก็เนี่ย ก็สวยอยู่เด้ออกสีชมพูอ่อนๆเห็นนะ เนี่ยดอกนี้กำลังงาม ดอกนี้อุ้ยตายเกาะมือค่ะเกาะเนี่ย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  นี่ค่ะนี่ค่ะ สวยได้เบิ่ง ดอกตูมเนี่ยก็งาม งามค่ะงาม แห้งๆเหี่ยวๆมีอยู่ไปกี่ดอกก็อยากให้เบิ่ง โอ้ยไปเบิ่งหลังบ้านลืมค่ะมากลับแนวกินก่อน เห็นแนวกินไว้ให้เขาเจ้าย่างนี้เซย ไปชมวิวต่อค่ะ พาไปชมวิวต่อไปหลังบ้านค่ะไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ ตัดหญ้าแล้วค่ะตัดหญ้าแล้ว จักหน่อยหญ้าก็เขียวเดือนกันยายนหญ้าก็สิเริ่มงาม ตอนนี้หญ้าก็แบบนี้ล่ะ <laughs> หมาแลนหมาแลนแลนหยอกกัน หมาแลนหยอกกัน โอ้ย โฮดบักพริกพึ่งแล้ว กำลังสีแดงอีกจักหน่อย ต้นนี้แดงก้อนหมูค่ะต้นอื่นคือสิบ่ทันแดงง่ายลมแห้ง ลมบ่อยๆแต่ก็บ่เป็นตาย้านค่ะ ถ้าพายุเข้ามาได้แล้วโอ้ยเห็นแลนหัวหมุนค่ะเดี๋ยวนี้ มันเข้าดูพายุ เดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นคล้ายๆมาเจอร้านน่ะเนี่ยหอมคล้ายๆลูกคล้ายๆใบสะระแหน่ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็ตัดทิ้งออกดอกหอมๆจ้ะตัดทิ้งสิขึ้นใหม่เอาไว้ใส่อันนั้น หอมคล้ายๆสะระแหน่หอมอ่อนๆค่ะ บักเขือนางหน่วยใหญ่แล้ว ซื่นบ่ซื่นบ่งามบ่ค่ะงามบ่ <laughs> ถึงน้ำ บ่มีแดดเสร็จแล้วใครเอาเปาะอยู่งั้นว่าซื่นเหมือนล่ะ บักเขือ ซื่นอยู่ซื่นอยู่ซื่นอยู่ นี่เด้นี่เด้เอาเปาะไอ้แปะอยู่ใหญ่อยู่ค่ะใหญ่อยู่ เบิ่งผักแป้นหมูไหมาต้นหนึ่งมันจะใส่หนอ นี่ค่ะนี่ค่ะผักแป้นตัดไปแล้วเด้ ตัดไปแล้วครั้งหนึ่ง กำลังจิโป่งขึ้นมากเลยเดี๋ยวสิเอาไปใส่ผัดไทย แต่หาถั่วงอกไปท่านใดค่ะไปหาถั่วงอกก่อนเนี่ยบักพริกก็แดงเดี๋ยวรอให้แดงอีกขนาดไม่มีแดดก็ยังแดงอยู่เด้อ เจอมะเขือ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้ว เอาพันธุ์ของเจ้าของค่ะมาทิ้งไว้มันแห้งจะเอาไปเก็บ พันธุ์บักพริกเด้อค่ะพันธุ์บักพริกพันธุ์บักพริกจะให้แอบเบิ่งกระชาย เกิดตั้งหลายอันเน่าเมื่อนะ กระชายค่ะกระชายนี่เนาะ ดกอยู่ด้วยค่ะ มันยื่นไปบ้านเพิ่น ก็เลย หักข้อต้นบักเขีย <laughs> ตัดทิ้งเนาะสงยานเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าก็เกรงใจเพิ่นคือเก่าค่ะ เขาต้องเกรงใจเองเนาะอย่าให้เขาบอก <laughs> เกรงใจเขาเขาก็โอเคแล้วค่ะ หน้ามึนเขาก็สิจมอยู่ในใจเนาะค่ะเนาะ นี่ละบักเขือนาง สิพาเบิ่งฟิกกี้ ตากบักฟิกกี้เอาไว้ไอ้บักฟิกกี้แห้งจักหน่อยสิเก็บเอาไว้บักฟิกกี้แห้ง ผักแพรวค่ะสิเอาผักแพรวตากไว้ สิบีบีใส่กระปุกไว้พอได้ใส่เดี๋ยวมันกินพอได้กินมันค่ะยามกินแค่นั้นล่ะ เสาค่ะ เสาคำ ยามหิมะมันลง <laughs> ก็เลยเบาออกอะคำแล้วคำเลยอะผู้หายเนาะมันขนาดเนาะบ้านนี้ นี่ก็สิมาเบิงตัดทิ้งแล้วอยู่หน้าบ้านก็เลยมาใส่นี่ไว้ค่ะ สองสามมือเดี๋ยวไปหาขี้ดินมาเอาลงขี้ดินเบิ่งค่ะมันติดเนาะเนาะดอกมันงามงามเสียดายนะก็เลยเอามาแช่ไว้ในน้ำก่อน ใส่ปะค่ะใส่อุปุไว้ ในฝักบัว ฝักบัวฝักบัว ไปเลยค่ะไปเฮ็ดกับข้าวกันไปเฮ็ดกับข้าวต่อ เบิ่งผู้ใดค่ะเบิ่งผู้ใดนั่งอยู่ใต้โต๊ะนี่หิวข้าว เฮ็ดกับข้าวให้กินรอกับข้าว รอกับข้าวอยู่ใต้โต๊ะ สาวสวยของแม่ สาวงามหนูแดงคนงามเป็นไรลูก fame fame หนูแดง fame faccio อยู่เด้ faccio buono อยู่ หิวข้าวแล้วค่ะเพราะมันเที่ยง ปกติถ้าบ่หิวสิบ่นั่งสิบ่นั่งจังซี่ปานใดได้ยินหน่อยๆนี่ Fame พี่ หิวข้าวแล้วหนูแดง แม่ทำให้อยู่ลูกแม่ทำให้อยู่เฮ็ดกับข้าวให้เขาอยู่ค่ะ แม่ข้าวหนูแดงกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะผัดใส่พาสต้านั่นเนื้อ เฮ็ดกับข้าวให้เราก็สิเอาให้กิน ไปเฮ็ดกับข้าวให้เขาก่อนเนาะค่ะเนาะ หิวข้าวแล้ว